ผมถามตั้งแต่วันแรกของการเปิดประชุมจนมาทวงถามวันสุดท้ายของการเปิดสมัยประชุมสภาชุดนี้และท่านประธานกว่าจะมาถึงกระทู้นี้นะ ผู้ช่วยผมเนี่ยต้องเข้าคิวตั้งแต่ตีหนึ่ง เพื่อจะมาถามปัญหาของพี่น้องประชาชน
ครับ
เสร็จปุ๊บเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนจนถึงวัน
แล้วแต่ภารกิจนะครับเขาก็ทำหนังสือมาเขาทำหนังสือแจ้งมานะครับ นะพอแล้วท่านพอแล้ว คือเราพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ มันเสียเวลาเพื่อนที่จะต้องถามกระทู้ต่อ
มันเป็นการเลื่อนกลางบัลลังก์นะท่านประธานถ้าท่านประธานวินิจฉัยอย่างนี้นี่ผมคิดว่าไปต่อลำบากครับสภาผู้แทนราษฎร
นะครับ
และนี่ผมยกรัฐธรรมนูญ มาตรา164วรรคสุดท้ายครับรัฐมนตรีต้องมีความรับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจของตน นี่รัฐธรรมนูญ ระบุไว้ ไม่อย่างนั้นผมร้อง157ต่อด้วย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ นั่งมองตากันไป ปิบเลยไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้ทำยังไงและสภาผู้แทนราษฎรเหลือวันเวลาอยู่แค่นี้ เหลือวันสุดท้ายเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ปิดสมัยประชุม
ครับครับ ครับคือท่านก็ตั้งใจมาตอบอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ครับ คือ เวลาเนี่ยนะครับ บางทีก็ ท่านมีนัดนะครับก็วางไทม์ไลน์ไว้นะครับ ตอบ3กระทู้ เวลาเท่าไหร่แล้วก็ต้องไปธุระที่นัดหมายที่สำคัญต่อ นะครับคือ ระเบียบข้อบังคับเรามี เขาทำหนังสือ ขอเลื่อนมาแล้วนี่คือหลักการ นะครับ นี่คือหลักการ ท่านจะไปร้องเรียนที่ไหนท่านก็ไป ครับผมขอทำตามระเบียบนะครับผมไม่อนุญาตท่านพูดอีกแล้วนะครับ
ผมยก
ผมไม่อนุญาตท่านพูด ท่านจะไปอ้างอิงที่ไหนก็ไป เชิญออกห้องประชุมเลยครับผมเชิญท่านออกห้องประชุม ออกไปเลยครับ ตำรวจครับเจ้าหน้าที่ครับ คือ เขามีหนังสือมา ไม่ใช่ว่าคุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะไปทำอะไรก็ได้ คุณไม่ใช่คุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ ผมทำตามหลักการเอาตัวออกไปเลย เจ้าหน้าที่เอาตัวไปเลยครับ เชิญครับ เชิญท่านออกไปเลยครับ เขามีหนังสือมานี่คุณไม่รู้เรื่องเหรอคุณเอาไปดูที่ คุณเอาไปดูดิครับ หลักการเรามี สภาเราต้องยึดถือข้อบังคับ มันมีหลักการอยู่นะครับคุณจะมาเอาสีข้างมาถูได้ยังไง เขาทำหนังสือมาแล้วเข้าใจหรือเปล่า คุณก็ไปร้องที่ไหนก็ไปสิ ผมจะตำหนิใครได้ ก็ท่านทำหนังสือมาเนี่ยท่านอุตส่าห์มาตอบตั้ง3กระทู้ ถ้าท่านรัฐมนตรีคนอื่นไม่มานี่ คือท่านออกไปจากห้องประชุมก่อนท่านเชิญครับเชิญ